ไปเบื้องหน้ากันครับวันนี้พา อีหลาขนน้ำมาเป็นยังไงนอกบัดนี้โอ้โห เบิ่งอุปกรณ์ฉีดยาวันนี้ครับผม น้ำ น่าจะประมาณร้อยลิตรแล้วเกือบสองร้อยลิตร ดู <laughs> อาการรถ ขนน้ำมาโหย สุดยอด แต่งสวยเราก็ต้องกล้าขนครับพี่น้อง บุกเบิกมาโหทางเลย หนาลอยโชก หืม ซื้อมาเฮาก็ต้องใส่มัน อย่าเสียดายมัน เสียดายก็เสียดายอยู่ เฮา มีซำนี้เนาะ ก็ต้อง ใส่มันดู มันทุกมา โหยจุเลยเรา ไม่เป็นไรของของ ของแท้เราไม่กลัว ไม่ใช่ของกรอบ บรรยากาศ กับปลามันครับพี่น้อง เบิ่ง ข้างหน้าเป็นอย่างไรข้างหน้า บ่ค่อยลอยปานใดครับผมถอด จอดทีเนิ่นๆครับถอยดากขึ้นเนิ่นๆหน่อยนึง ก็ ท่ออันนี้อยู่ครับผม เนี่ย ฉีดไปเมื่อนั้นครับ เหลืองพ่อใส่ได้อยู่ เหลืองเริ่มใต้แล้วเนี่ยว่าชิมาฉีดธงนี่ครับผม ข้างล่างก็เริ่ม เหลืองแน่ที่มาฉีดไว้ อยากฉีดได้อยู่มันธงสองธงแหละครับผม สวยๆครับเขา เขาแพงปีหน้า ให้แพงเด้อยุดเด้อเขา สมราคากับปุ๋ย น้ำมันเด้อหยุด น้ำเฮ็ดเลนเด้อ เก่งเลย <laughs> ครับแค่นี้แหละครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะ ฉีดยากันครับ